ตรงที่ช่องช่องหนึ่งเพิ่นว่านำเสนอเกี่ยวกับ พิษร้ายของปุ๋ยเคมีจะเนี่ยผู้ บรรยายผู้นำเสนอก็เว้าซะจนเป็นตาย่านว่าซั่นนะครับพี่น้องจนเป็นตาย่าน พอเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ในข้อความคิดเห็นใต้ใต้คลิปก็มีบางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า ทุกมื้อนี่บ่กล้ากินฮอดข้าวบ่กล้ากินฮอดพืชผัก บ่กล้ากินฮอดอาหารว่า <laughs> ย่านบ่นะโดยเฉพาะอาหารที่ได้มาจากตลาด ข้าวนี่ก็บ่กล้ากินบ่ได้ซื้อข้าวจากไทบ้านมากินก็บ่มั่นใจเพราะว่าไทบ้านใส่ปุ๋ยเคมีย่านเป็นพิษว่าซั่นเด้มันปานนั้นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> บ่กล้ากินข้าวบ่กล้ากินอาหารนี่ก็โย่กินหยังล่ะบัดนี้ <laughs> นะครับเพิ่นก็เลยถามว่ามันปานนั้นอยู่บ่ชาวทุ่งเว้าให้เข้าใจแน่นะว่าซั่นนะ ฟังซ่องนี้เว้าก็คือจังคือคือคือจังส่งเป็นเหตุเป็นผลคือส่งสิเป็นพิษมียกตัวอย่างมีอันนั้นนี่ให้เบิ่งพร้อมว่าซั่นก็เลยอยากให้ชาวทุ่งผู้สันทัดเรื่องปุ๋ยนี่เว้าปานฟังเนี่ยมันปานนั้นอีหลีบ่ปุ๋ยเคมีน่ะเป็นพิษเป็นไอปานนั้นบ่ว่าซั่นนะครับพี่น้องเอาก็เลยจะมาคุยกันว่า แท้จริงแล้วปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์อันใดเป็นพิษหลายกว่ากัน นะครับเป็นพิษแท้บ่ปุ๋ยเคมีจนถึงขั้นบ่กล้ากินข้าวกินน้ำบ่ <laughs> นะครับอาจจะคุยให้ฟังพี่น้องนะครับ ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับขั้นแรกต้องเอา เอาความเหมือนซะก่อน ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนี่ เหมือนกันอยู่อย่างเดียวคือ ใช้เป็นธาตุอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ใส่ต้นไม้เฮ็ดให้ต้นไม้ใหญ่บ่ว่าอินทรีย์หรือเคมีเมื่อเอาไปใส่ต้นไม้เอาไปใส่พืชพืชก็จะเจริญเติบโตให้มากให้ผลนะครับเคมีก็ให้มากให้ผลใหญ่คือกันอินทรีย์ก็ให้มากให้ผลใหญ่คือกันนี่คือความเหมือนกันของปุ๋ยนะครับพี่น้องขึ้นชื่อว่าปุ๋ยก็คือธาตุอาหารพืชสิ่งที่ใส่ลงไปในดินแล้วพืชสามารถเอาไปกินได้เจริญเติบโตได้นะเอิ้นว่าปุ๋ยทั้งเคมีทั้งอินทรีย์นั่นแหละนี่คือความเหมือนกัน นะครับพี่น้อง ของความคือกันว่าเถอะบ้านเฮา แล้วความแตกต่างได้บ่เนี่ยนะครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์แตกต่างกันบ่ถ้ามองด้วยตานะครับ แตกต่างด้านรูปลักษณ์แน่นอนบ่คือกันอยู่แล้วนะครับ แตกต่างกันไหนถามแม่ใหญ่แม่ใหญ่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ เป็นผงดำๆอุ้มซุม ปุ๋ยเคมีเป็นเม็ดคอลอนแคลน <laughs> อยู่ในกระสอบหยิบปากมีกาเรียบร้อยมียี่ห้อเรียบร้อยส่วนปุ๋ยอินทรีย์นั่น กองอยู่ทั่วไปกองอยู่หน้าบ้านก็มีกองอยู่ในคอกงัวก็มี นะครับ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ที่แตกต่างกันนะครับพี่น้องของปุ๋ยของปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับต่อมาก็ที่มาของปุ๋ยนะครับพี่น้องปุ๋ยเคมีได้จากการสังเคราะห์ขึ้นทาง วิทยาศาสตร์ด้วยกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์การสังเคราะห์ขึ้นนะครับพี่น้องใส่หลักการวิทยาศาสตร์สังเคราะห์ขึ้นนะครับ เติมสารนั่นเติมสารนี่กันจังซั่นกันจังซี่ก็ว่าไปนะครับพี่น้อง ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ได้จากการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตโดยจุลินทรีย์ตามธรรมชาติวางไว้ซื่อๆก็เป็นปุ๋ยนั่นเถอะ เพราะว่าจุลินทรีย์ในธรรมชาติย่อยนะครับ นี่คือที่มาของปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้องต่อมากับการได้มาของปุ๋ยสองแบบ ปุ๋ยอินทรีย์เขาได้มาวิธีใด ได้มาโดยการเอาวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติมาหมักบ่ได้ซื้อจักบาทหรือผู้มักซื้อก็แล้วแต่สิซื้อ เมื่อเอามาหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็ เอาไปใส่ส่วนปุ๋ยเคมีนั่นได้มาแบบใดซื้อ มีบ่ได้ปุ๋ยเคมีมาซื้อเพราะเขากองปุ๋ยไว้ผมอาจจะมีอยู่ดอกสำหรับผู้ถือเขาเอามาแจกเนาะแต่จะเป็นปุ๋ยจากใดไม่รู้ นะครับนี่คือการได้มาปุ๋ยเคมีนี่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือซื้อจังสิได้ แต่ปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่บางที ย่างไปหันไปนี่พ่อขี้งัวขี้ควายไปเห็นใบไม้ผุอยู่น้ำปลาในหยังก็สามารถเอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับนี่คือการได้มามันบ่คือกัน ต่อมากับองค์ประกอบของปุ๋ยบัดนี้องค์ประกอบของปุ๋ย ก็บ่คือกันอีกปุ๋ยเคมีประกอบไปด้วยหยังนะครับประกอบไปด้วยธาตุอาหารธาตุอาหารพืช กับ ตัวเติม เพื่อให้เต็มเพื่อให้ธาตุอาหารพืชเกาะอยู่ซึ่งเขาเรียกว่าฟิลเลอร์นะครับนี่คือปุ๋ยเคมีมีสองอย่างแค่นี้ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์เฮาองค์ประกอบหลายบัดเนี่ยนะครับป้องบ่ว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้องอินทรีย์วัตถุธาตุอาหารพืชความชื้น นะครับพี่น้องนะครับหลายอย่างนะครับองค์ประกอบหลายอย่างจุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตต่างๆแต่ปุ๋ยเคมีมีแค่ธาตุอาหารพืชกับตัวเติมนะครับซึ่งที่เขาที่เขาเติมเขามาในปุ๋ยเคมีนั่นไม่มีผลกับปุ๋ยไม่มีผลกับดิน คือบ่ให้ธาตุอาหารพืชนั่นเอง นะครับถ้าเขามาให้ธาตุอาหารพืชบ่เอิ้นว่าตัวเติมแล้วก็ผิดพรบปุ๋ยนะครับพี่น้อง ส่วนปุ๋ยอินทรีย์เขาประกอบไปหลายอย่างเพราะว่าจะเป็นน้ำเป็นอากาศเป็นจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็กๆธาตุอาหารพืชและก็อินทรีย์สารต่างๆนะครับพี่น้องมีองค์ประกอบ มันก็ต่างกันจังซี่นะครับ ต่อมาคุณสมบัติเฉพาะ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เฮาก็คือ เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ส่วนปุ๋ยเคมีมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่บ่บ่มีนะครับเป็นอาหารของจุลินทรีย์เดี๋ยวบ่ก็บ่ได้นะครับพี่น้องนี่คือคุณสมบัติเฉพาะนะครับพี่น้องปรับปรุงโครงสร้างดินบ่ก็บ่ปรับปรุงนะครับพี่น้องเช่นดินแข็งปังปังใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปล้วนซุยเนี่ยล้วนบ่บ่ล้วนแต่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนบ่ล้วนเพราะว่ามันมีอินทรีย์วัตถุแทรกเข้าไปในระหว่างอนุภาพของเม็ดดินแทรกเข้าไปตามช่องว่างของดินเฮ็ดให้ดินนั่นล้วนซุยอมน้ำอมปุ๋ยระบายอากาศอิหยังก็ว่าไปนะครับ นี่คือคุณสมบัติเฉพาะ นะครับความแตกต่างอันสุดท้ายหรืออันต่อมาก็คือ ปริมาณธาตุอาหารพืชตรงนี้ปุ๋ยอินทรีย์จะเสียเปรียบปุ๋ยเคมีเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ธาตุอาหารหน่อย นะครับ ธาตุอาหารหน่อย ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลาย เพราะว่าเฮ็ดใส่เท่าใดก็ได้กำหนดเอาได้เลย อยากให้มีไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เฮ็ดได้ อยากให้ไนโตรเจนมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เฮ็ดได้ มี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อยากให้ฟอสฟอรัสมีเท่านี้ อยากให้โพแทสเซียมมีเท่านี้ก็เฮ็ดได้ สูตรตามใจ เขาจะให้ร้อยร้อยร้อยก็ได้ แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เฮาเนี่ยได้บ่ ยากนะครับพี่น้องโอ้ยอยากได้ไนโตรเจนจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจักสิคนมาเท่าใดจักสิพอ เนื่องจากว่า อ่าอินทรีย์วัตถุต่างๆนั่นนะครับ หรือ ซากสิ่งชีวิตนั่นนะครับ ไนโตรเจนธาตุอาหารพืชต่างๆ หรือธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยมีปริมาณน้อย ถ้าอยากได้ตามที่ปุ๋ยเคมีเขามี เช่น สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ใครอยากได้สิบห้า สิบห้าเนี่ยก็คงจะบละแกมาบักสิบรถสิบล้อบละจังสิพ่อ จังสิธาตุอาหารจังสิถึงเขาต้องใส่ปริมาณหลาย นี่คือความเสียเปรียบของปุ๋ยอินทรีย์ว่าเถอะนะครับ แล้วก็ความได้เปรียบข้อต่อมาก็คือ ปุ๋ยเคมีนี่ ธาตุอาหารพืชอยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย คล้ายๆกับซื้ออาหารสำเร็จรูปซื้อ ซื้อ ก๋วยเตี๋ยวมาเทโจกใส่ถ้วยคนๆๆสดเลย นี่คือปุ๋ยเคมีนะครับขันปุ๋ยอินทรีย์เด้ หิวกำข้อไม่ได้ตลาดห้องกาบกาบมาเป็ด ซัวสิมาต้มน้ำห้อนซัวสิมาถอนขนซัวสิมาคั่วซัวสิมาดังไฟ น่านได้กิน <laughs> น่านได้กินแต่ว่าคันกินได้แซ่บบ่แซ่บเจ้าของเฮ็ดเองเด้นะครับพี่น้องมันก็คล้ายๆกับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือเออคล้ายๆกับปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนี่ใส่ลงไปเดี๋ยวพืชงามเร็ว นะครับเพราะว่าธาตุอาหารนั่นมันพร้อมที่พืชจะกินอยู่แล้ว เมื่อใส่ลงไปในดินเจอน้ำเจอยังธาตุอาหารละลายออกมากับพืชเห็นก็กินเลย แต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยธาตุอาหารมีอยู่ มันจะคล้ายๆกับเป็ด แลนโยงๆอยู่นี่แหละขันบ่ขาบ่ลกบ่ถอนขนบ่คั่วบ่ต้มบ่แกงบ่ได้กินธาตุอาหารพืชในปุ๋ยอินทรีย์คือกัน ต้องอาศัยการย่อยสลายของจุลินทรีย์ซะก่อนเปลี่ยนให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ซะก่อนนะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ พืชจึงจะเอาไปกินได้จะสังเกตเห็นว่าส่วนพืชสิได้กินซ่านะครับแต่กินแล้วกินโดนบ่โดนเพราะมันค่อยๆปล่อยออกมาสำหรับปุ๋ยอินทรีย์จะสังเกตว่างามซ่าแต่งามดนสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ งามไว แต่เบิดเร็ว นั่นคือปุ๋ยเคมีนี่คือความแตกต่างนะครับของปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีส่วนจะเป็นสารพิษบ่บ่นะอันนี้คือเนื้อหาสาระสำคัญที่พี่น้องเขาสงสัยกันนะครับ ธาตุอาหารพืชที่อยู่ในปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องเช่น N เขาก็จะบอกว่า N เลยอยู่ข้างกระสอบเนาะ P ก็คือฟอสฟอรัสเนี่ยเขาจะข้างกระสอบถ้าเป็นประโยชน์สำหรับพืชหรือพืชเอาไปกินได้เลยเนี่ยจะอยู่ในรูปของ พี สอง โอ ห้า นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมก็อยู่ในรูปของ เค สอง โอ นะครับพี่น้องหมายถึงว่า ธาตุเหล่านี้ต้องต้องทำปฏิกิริยากับน้ำซะก่อนนะครับ เมื่อละลายกับน้ำออกมาแล้วก็ธาตุอาหารที่ที่อยู่ในรูปพร้อมกินนะพืชจะกินได้เลยนะครับธาตุอาหารในปุ๋ยอินทรีย์ถึงจะมีฟอสฟอรัสทำปฏิกิริยากับน้ำก็ยังอยู่ในรูปที่พืชกินบ่ได้เด้จะต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายเพื่อดึงธาตุที่เป็นประโยชน์จริงๆหรือดึงธาตุอยู่ในรูปที่พืชพร้อมที่จะใช้ได้จริงๆออกมาก็ต้องต้องใช้เวลาเนี่ยนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเอาปุ๋ยคอกไปละลายน้ำจวดๆหรือเอาปุ๋ยหมักไปละลายน้ำจวดๆหดจวดไปแล้วพืชคือเลือกเราได้บ่จะต้องอาศัยจุลินทรีย์ในดิน ไปย่อยสลายแล้วก็เปลี่ยนรูปของธาตุอาจจะ P โคโลอยู่นี่ต้องเปลี่ยนให้เป็น พี สอง โอ ห้า ให้ได้นะครับ คัน K ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น เค สอง โอ ให้ได้ ให้มันอยู่ในรูปเดียวกันกับอยู่ในปุ๋ยเคมี พืชจังสิกินได้นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่า ธาตุอาหารอยู่ในปุ๋ยเคมีกับธาตุอาหารในปุ๋ยอินทรีย์เป็นโตเดียวกันอยู่ในรูปเดียวกันพืชจึงจะเอาไปกินได้ ถ้าหากว่าปุ๋ยเคมีเป็นพิษ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องเป็นพิษเพราะว่าธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมันอยู่ในรูปอันเดียวกันอยู่เออเป็นโตเดียวกันแล้วก็อยู่ในรูปเดียวกันพืชจังสิกินได้บ่ได้อยู่ในรูปอื่นนะครับฉะนั้นท่านที่บอกว่าปุ๋ยเคมีเป็นพิษสารพิษนะครับให้เข้าใจไหมนะครับพี่น้อง ถ้าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษ ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะต้องเป็นสารพิษเพราะว่าธาตุที่พืชดูดเข้าไปนั่นเป็นโตเดียวกันแล้วก็อยู่ในรูปเดียวกัน นะครับ สาเหตุที่มีการรณรงค์ว่าการใส่ปุ๋ยเคมี นั่นในระยะยาวมีผลเสียก็เนื่องจากว่า พี่น้องเฮาใส่ปุ๋ยบ่ถูกต้องนะครับอาจจะบ่ถูกปริมาณละ บ่ถูกเวลาเวลาบ่ถูกกาลเทละเทศะบ่ถูกสูตรบ่ถูกช่วงเวลาที่พืชต้องการบางเทื่อพืชมันบ่อยาก มันอยากได้ธาตุนี่แต่พี่น้องบ่ไปใส่เช่นในช่วงที่ปุ๋ยกำลังจะแตกตาดอกตาหยังนี่ ธาตุฟอสฟอรัสจะจำเป็นอาจจะใส่สูตรที่มีฟอสฟอรัสที่สูงๆในเจ้าหน้าที่พี่น้องเขาบ่เข้าใจผู้บางคนก็สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ตลอดจนตั้งแต่ดำจนฮอดเกี่ยวผู้บางคนก็สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ตั้งแต่ดำจนฮอดเกี่ยวเพราะว่าแต่ละช่วงของพืชนะครับจะต้องการธาตุอาหารแต่ละตัวหน่อยหลายบ่เท่ากันนะครับ อันนี้ถ้าพี่น้องเขาใส่บ่เป็นนี่จะบ่ค่อยได้ผล นะครับพี่น้องหรือบางเทื่อใส่หลายจนเกินไปนะครับเกินที่พืช เกินความจำเป็นของพืชนะครับเกิดการตกค้างนะครับเกิดการตกค้างในดินเพราะว่าบางเทื่อธาตุอาหารบางตัวเมื่อมันตกค้างโดนๆนะครับมันจะเปลี่ยนรูปไปอีกแบบนึงเมื่อทำปฏิกิริยากับสิ่งรอบข้างบ่ว่าจะเป็นความชื้นเป็นเพราะว่าในอากาศเท่ากับมีธาตุด้วยกันเนี่ยไนโตรเจนมั่งละไฮโดรเจนมั่งละอหย่างนี้ละ มันจะทำปฏิกิริยากันอาจจะกลายเป็นธาตุอื่นหลังปฏิกิริยาจะได้ธาตุใหม่เสมอ นะครับอาจจะกลายเป็นธาตุอื่นที่บ่เป็นประโยชน์ก่อพืช หรือบางเทื่อก็ไปปนกับธาตุอื่นที่มีอยู่แล้วนะครับก็กลายเป็นพิษก็ได้อย่างเช่นพวกเหล็กอลูมิเนียมทองแดงสังกะสีอ่าที่มัน ละลายออกมาเกินความจำเป็นเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับ ก็อาจจะเป็นพิษกับพืชก็ได้นะครับ แล้วก็ไอตัวเติมที่เติมมาในปุ๋ยเคมีนั่นนะครับถ้ามันสะสมอยู่ในดินหลายๆก็เฮ็ดให้คุณสมบัติของดินเปลี่ยนไปเช่น อาจจะไปแทรกอยู่ระหว่างเม็ดดินเฮ็ดให้ดินนั่นระบายน้ำได้ยากขึ้น เฮ็ดให้ <coughs> โครงสร้างของดินเสียแข็งกระด้างขึ้นนะครับพี่น้องยากที่พืชนั่นพืชนี้จะขึ้นได้น้ำนะครับ นี่คือ ผลเสียของปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับต่อร่างกายคนเฮาจะเกิดการสะสมสะสมบ่บ่บ่สะสมนะครับพี่น้องเว้นแต่ว่าเฮาจะได้รับโดยตรงเช่น กินปุ๋ยเคมี สดเอาสดเอานี่อย่าว่าแต่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เฮาคือกันไปสดปุ๋ยคอก <laughs> หากแตกคือกันละนะครับพี่น้องฉะนั้นท่านที่บอกว่าใส่ปุ๋ยเคมีน้ำให้น้ำหน้าเขาและย่านสารพิษในปุ๋ยเคมีไปสะสมในเม็ดเขาจนบ่กล้ากินเขากินน้ำอันนั้นคือความวิตกจริตเกินเหตุนะครับพี่น้องถ้าพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วยหลักการทางวิชาการนี่จะบ่เป็นนะครับพี่น้องบ่เป็นนะครับอาท่านที่อ่าบ่กล้ากินเขาก็กินซะเด้อบัดนี้เด้อ นะครับ อันสิ่งที่จะสะสมอยู่ในเขา นั่นก็คือสารพิษ ที่เฮาเอาไปใส่ในทางการเกษตรเช่นสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดแมลง พวกบรรดายาฆ่าเพลี้ยยาอย่างต่างๆสารเคมีต่างๆที่ <coughs> เขาระบุว่าเป็นพิษนั่นแหละ ถึงจะเป็นพิษกับร่างกายเฮา ลำพังปุ๋ยเคมีบ่เป็นนะครับพี่น้องเอาเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับท่านที่วิตกกังวลก็คงจะเศร้าวิตกบัดนี้นะครับพี่น้องเอามาฝากพี่ฝากน้องอีกเทื่อนึงที่จริงก็เว้ามาแทบทุกคลิปนะครับเกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องเพราะว่ามันก็คล้ายๆครับจะได้ล่ะพรรคการเมือง <laughs> ตามกระแสจังหน่อยพรรคนี่โจมตีพรรคนี่พรรคนี่โจมตีพรรคนี่นะครับพี่น้องบางเทื่อก็จริงมั่งไม่จริงมั่งก็เอามาโจมตีกันมันก็คล้ายๆกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีโจมตีกันเคมีก็ว่าอินทรีย์บ่ได้เรื่องได้เล่าซั่วสีงามซั่วสีได้กินโว้ย ปุ๋ยอินทรีย์ก็บอกว่าปุ๋ยเคมีสารพิษใส่ละลายเป็นพิษตายเด้อ มันก็จังซี่แหละพี่น้องแต่ถ้าเอาหลักเหตุและผลมาว่ากันจริงๆสองอย่างน่ะมีประโยชน์โดยเฉพาะปุ๋ยนะครับทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีถ้าใส่ร่วมกันยิ่งจะเพิ่มผลผลิตดีกว่าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องเอาเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอ่ะจะไม่ยังงงงงิงงิงมีเบิด <laughs> อ่ะคลิปนี้เขาจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับท่านใดยัง บ่เข้าใจยังสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับพี่น้องมื้อนี้เอามาฝากกันนะครับเห็นหลายท่านอ่าสงสัยเขามากก็เลยเอามาอธิบายให้พี่น้องเข้าใจอ่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยซี่ความเหมือนที่แตกต่างนะพี่น้องจะได้เข้าใจเรื่องปุ๋ยมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าต้องออกตัวก่อนว่าบ่มีปุ๋ยยี่ห้อใดมา อ่าสนับสนุนชาวทุ่งนะครับบ่ได้เว้าเพื่อเป็นประโยชน์ของปุ๋ยยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง เว้าถึงภาพรวมบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้องเว้าภาพรวมๆนะครับบ่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับขวัญใจชาวทุ่งบ่รับพรีเซนเตอร์งานทุกอย่างบ่รับนะครับพี่น้องมีเขามาหลายอยู่อยากให้เป็นอ่าพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับอ่าสารนั่นเกี่ยวกับปุ๋ยนี่เกี่ยวกับ อันนั้นอันนี้บ่รับนะครับบ่รับนะครับ พ่อละบ่เงินก็บ่พอแต่ว่าบ่รับมันต้องมีจรรยาบรรณ <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้เท่านี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ